กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นฉมวก ฝันเห็นสามง่าม ฝันเห็นตรีศูล ถ้าหากว่าคุณได้ฝันเห็นฉมวก ได้เห็นสามง่าม หรือฝันเห็นตรีศูล ที่ใช้จับปลาหรือใช้แทงปลา หรือฝันว่าได้จับได้ถือ สามง่าม ฉมวก หรือตรีศูล คำทำนายฝันได้กล่าวเอาไว้ว่า คุณจะได้รับโชคลาภในหน้าที่การงานที่คุณกำลังทำอยู่ ถ้าหากว่าคุณประกอบอาชีพค้าขาย คุณก็จะได้รับผลกำไร และการค้าก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ถ้าหากว่าในความฝันคุณได้ใช้ฉมวกสามง่ามหรือตรีศูลแทงปลาได้ คุณก็จะได้รับโชคลาภจากการพนัน หรือได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงค้าขาย การฝันเห็นฉมวกสามง่ามหรือตรีศูล จึงนับว่าเป็นความฝันที่ดีครับ เลขมงคลสำหรับเสี่ยงโชค ถ้าคุณฝันเห็นฉมวกสามง่ามหรือตรีศูลได้แก่ สามสาม สามเจ็ด สามแปด สามสามแปด แปดแปดเจ็ด เก้าสามเจ็ด